อืม ครับผมอันนี้ก็เป็น โมกนะครับชำน้ำนะฮะ ชำมาน่าจะเป็นปีแล้วนะฮะ รากออกดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะยกขึ้นมาดูนะครับ รากนะ แต่ตอนเห็นตอนน้ำใสนี่รากขาวเพะ ดีกว่าดีกว่าตอนอีกนะครับ
อันนี้สองต้นหรือต้นเดียวสอง
สอง สอง รากดีมากเลย
ก็เอาไปทิ้งที่ไหนดีวะเนี่ย
ย้ายค่ายเหรอ
บอกได้โคนได้โคนแล้วแล้วเลยครับพี่
คือทำกิ่งพร้อมพร้อมรากใหญ่เลยนะเนี่ยนะ
แตก แตกรากมาเนี่ยโคน ได้ผายเลย
สามหวี
โหออกดีมาก
ใครบอกว่ารากไม่เต็มมันไม่ได้แล้วบาง
ดูกลุ่มกลุ่มกอรากนี่
ราก รากรอบดีมากเลยครับหมูทุกอนู อืม
เดี๋ยวไปไหมคุณวงคุณไม่เลิกเล่นต่อแล้วไม่ใช่เหรอเห็นบอกอยู่เลิกเล่นต่ออะไรกันก่อนยังไปบ่น
<laughs>
โอ้มันก็ต้องมีผิดคำพูดบ้าง
ก่อนยังเห็นบ่นว่าผมไม่เอาแล้วต่อเตอ จะเล่นทำไม
นี่ ตรงไหน นี่นะ
ไม่มีช่องว่างของรากเลยครับ โอ้
เดี๋ยวอยากถือไว้ปั๊บเดี๋ยวผมไปเอา
โหทรงสวยเลยนะ
หา
ไม่ได้วาง
ครับฟอร์มดีเลยนะครับเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวลากไปช้ำ เดี๋ยวจับปั๊บ
รอยตัดมาจาก ต้นใหญ่นะครับแล้วก็มาชำน้ำไว้นะฮะหลายเดือนมากแล้วนะครับเฮีย เป็นจะเป็นปีได้ใช่ไหม <laughs> ชำน้ำ
อยู่แล้วคุณวงนี่ แหวนเป็นกระสือเลยเห็นไหม
สงสารมัน
เออนะเดี๋ยวต้นนี้ต้นเล็กต้นเล็กรากดีกับต้นใหญ่
ดีกว่า
นี่ใคร
ยาวกว่า
นี่ใครมองต้นเล็กผมเลย ทิ้งไหนดีนะ
เออกระกระบะรถผมว่าง
อ่าดูเนี่ยนะ
<laughs>
ลากรากยาวกว่า
ดีมากเลยนะฮะ ชำน้ำ ได้ผลดีมากเลยนะฮะ
นี่ถ้ามันไปลงเจอดินดีๆนี่ ไปเลยนะ
มีเยอะ ดินที่นี่ก็ดี
<laughs>
ยิงที่นี่กัน
อ๋อ ไม่เพียงพำเลยเว้ย
ยิงที่นี่ก็ดี โอ้โห
อืม ตอนนี่บางทีก็ ไม่ค่อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเฮีย
ยังไม่สวยตอนยังไม่สวย
ตอนไม่ได้อย่างเงี้ย
ตอนไม่ได้อย่างนี้นะ
เท่านี้
เนี่ยนี่มันออกมาเนี่ยมันก็เส้นตรงๆมาเลยอะครับ อืม
ไม่เคยยกมาดูนี่ครั้งแรก
แล้วออกตำแหน่งแบบรอยตัดทั้งหมดเลยอะ
อืมสวยนะ
อืมสวย
เอาแสง นี่ อืมสวย เนี่ยแตกรอยตัดมา
รอยตัดทั้งหมดเลยฮะ
เนี่ยทำไมถึงตอนกิ่งนี้วะทำไมถึงเอาเนี่ยไม้ตกเลยเนี่ยวางท่านี้ตกเอ็นเอ็นเทเท
อืม ไหลๆไปเลยมัน
เนี่ยไหลๆเลย จบตกจบสั้นๆเนี่ยจบเลย ตั้งยอดนี่เลยก็ยังได้ เอาจบสั้นๆเลย